อ่ะโอเคผมจะมาสอนไม่ดิผมจะมาให้ดูว่าที่ผมใช้ auto farm มันเป็นยังไงนะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมมันจะมีหลายหน้าทั้งหมด 25 จุด 25 จุด อันด้านหลังนี่ใส่ไปสัก 12 วิดีกว่า มันได้เผื่ออ่ะดูนะ คุณจะไปอยู่ map ไหนของคุณก็ได้แล้วแต่ กด ผมจะกด auto click นะ ผมจะขอปิดปุ่มนะ เป็นความลับ ไป เริ่ม คุณจะไปอยู่แบบไหนก็ได้ เพราะยังไงมันก็ warp มา map ที่เราตั้งค่าไว้อยู่ดีเนี่ยเห็นไหมผมตั้งค่าให้มันกด เพื่อมันรีจอมาเป็นอย่างนี้เห็นไหมพอ warp ปุ๊บหนึ่งรอบแล้วกด warp อีกรอบแล้วกดออกตรง warp อีกรอบ แล้วก็ให้กดเดินยาวมาเลย เห็นไหม คุณก็ไปตั้งค่าเอาเอง คุณก็กะระยะเวลาเอาว่ามันจะเดินถึงตรงนั้นประมาณกี่วิ จะเว้นระยะไว้สักกี่วิอะไรประมาณนั้น นี่เห็นไหมของผมมันจะเดินแบบนี้พอดีเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูเป็นสองรอบนะเห็นไหม auto click มือถือผมมันไม่ได้แรงนะ บางครั้งมันหน่วงอ่ะ พอมันหน่วงปุ๊บ auto click แม่งไม่ได้หน่วงตามไง แล้วแบบมันเดินไปไม่ถึงจุดหมายที่เรากดไว้อ่ะ แต่ไม่เป็นไร ยังไงมันก็รีอยู่ดี ตอนมันเดินครบรอบของมันอ่ะ ยังไงมันก็ warp ให้อยู่ดี แต่แค่คุณเสียเวลาในการฟาร์มของตานั้นไปอ่ะ ประมาณนั้น เนี่ยมั้ยผมจะเอาแค่ตัวสุดท้ายตรงนั้น คือมันจะครบ map ตรงเนี้ย แค่นี้แหละ เพราะว่าถ้าไปเยอะกว่านี้ผมว่ามันไม่คุ้มเอาอ่ะ ที่จริงมันเดินได้ไกลกว่านี้นะ แต่โทรศัพท์ผมมันหน่วงอย่างเมื่อกี้เห็นไหม ตอนที่ตีมอนตายอ่ะ โทรศัพท์ผมมันหน่วงปุ๊บแล้วมันเดินช้า แต่ auto click ผมไม่ได้ช้าตาม แต่ถ้าผมไม่อัดคลิปนี่มันก็เดินไปไกลของมันปกติอ่ะ มันจะเก็บได้หมดตัวสุดท้ายอ่ะ แต่เมื่อกี้ก็เก็บได้หมดนะ แค่เหรียญตกไว้เหรียญหนึ่งอ่ะ แต่ไม่เป็นไรหรอกตัวหนึ่ง เนี่ยเห็นไหมผมปล่อยยาวเลยตอนเนี้ย ระวังเรื่องโทรศัพท์หน่วงไว้ให้ดีนะ เนี่ยเห็นไหม จังหวะแบบไฟมันไม่โหลดเนี่ยเห็นไหมโทรศัพท์ผมกระตุกบ่อยมาก ก็โทรศัพท์กากอ่ะโทษที ก็ประมาณนี้เห็นไหม มันก็ auto click ของมันปกติ ผมจะ test ให้ดูรอบสองรอบนะ ก็ประมาณนี้ เห็นไหมมันจะ warp มาที่เดิมตลอด มันจะไม่ได้ไปไหน เพราะว่ามัน fix ตายตัวแบบนี้คือถือว่าดีมาก แล้ว auto click ที่ผมใช้นี่คือ ถ้าผมจะหยุดผมก็แค่กดบันทึก save ไว้แล้วกาออก ผมไม่ต้องตั้งค่าใหม่เนี่ยเห็นไหมมันจะเดินมาประมาณนี้ แล้วมันจะเก็บเหรียญได้หมดเลย มั้ง แต่ก็นะผมตั้งไว้ให้พอดี เพราะว่ามันจะมีตัวอีกตัวด้านหลังเรา นั่นเก็บหมด ถ้าคุณก็ดูให้มันเก็บบทประมาณนี้คุณไม่ต้องเดินต่อไปด้านหน้าก็ได้ มันเสียเวลา เพราะว่าแบบเหมือนโทรศัพท์คุณหน่วงปุ๊บ มันจะไม่เดินต่อให้คุณไง แล้วมันก็จะผิดพลาดตรงนั้น แล้วเราต้องแบบรอไปนานเลยกว่ามันจะเดินไปถึงตรงนู้น fix การตั้งค่า ผมแนะนำให้ตั้งค่าแค่ตรงนี้พอ เพราะเวลาคุณไม่ได้ทำอะไรคุณก็ไม่ได้ไปไหนใช่ไหมนะไม่จำเป็นต้องเดินไปให้สุดหรอก แค่เอา wave แรกก็พอแล้ว เนี่ยดูดิผม AFK มาก็ได้มาเยอะอยู่นะ แค่หน้าแรกก็อย่างน้อยก็ได้10อันอ่ะ คนที่ drop 1นะของผมเป็น drop 4.2 เนี่ยมันก็ได้เยอะหน่อย นี่จาก1 2 4นะ จะ test ให้ดู2รอบกลายเป็น3รอบเฉยเลยช่างมัน รอบละ1นาที รอบละไม่ถึง1นาทีว่างั้นดีกว่ารอบนึงไม่ถึง1นาที นี่เห็นไหมเนี่ยมันกระตุกตรงนั้นอะปั๊บเห็นไหมแล้วมันกระตุกตรงนี้อีกรอบนึงสรุปคือรอบนี้มันไม่ได้ตีตัวหลังนู่นเพราะมันกระตุกเยอะเกิน ก็ประมาณนี้ใครจะเอาไปทำตามก็เชิญตามสบายครับแต่ผมไม่บอกวิธีหรอกเห็นไหมมันจะได้10กว่าอันนะของผมของคุณก็น่าถ้า drop 1นะถ้า drop คูณ1ผมแนะนำให้ไปหาเป็นคูณ2ดีกว่าไม่งั้นมันจะได้แค่5อัน โอเคแค่นี้แหละก็รู้แล้วเนาะว่ามันทำได้